สวัสดีจ้า Hello 大家好 สำบายดีเพื่อนๆ มาจ้า วันนี้จะทำกุ้ยช่ายแป้งทอด กุ้ยช่ายแป้งทอดนะคะ 今日嚟整呢個煎薄餅，煎薄餅呢個韭菜薄餅，落嗰啲糯米粉落去。 อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะใส่พอประมาณว่าเครื่องเราไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ใส่ประมาณ 1 ถ้วย ประมาณ 1 ถ้วยนะคะ 落大概一碗，整唔多啊，一碗啊，呢個一碗仔，ถ้วยเล็กนะคะ 1 ถ้วยเล็กประมาณนี้แหละ แล้วก็แป้งมัน 呢個係木薯粉啊，呢個木薯粉放落去，半杯 ใส่ครึ่งถ้วยนะคะ ใส่ประมาณครึ่งถ้วย แป้งมันครึ่งถ้วยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป 放啲水落去 ใส่น้ำเข้าไปหน่อยนะคะ น้ำนะคะ ใส่น้ำไปประมาณ 1 ถ้วย คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำ 1 ถ้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่อันนี้เป็นกุ้ยช่ายที่ผัดไว้แล้วนะคะ กุ้ยช่าย มีหมูสับ มีไชโป๊ มีกุ้ยช่ายผัดเข้ากันนะคะ ใส่พริกไทย น้ำตาล แล้วก็มีซีอิ๊ว 呢個炒咗，呢個豬肉碎炒咗噶啦，豬肉碎啊，菜脯啊，菜脯啲人都知係咩啦。仲有胡椒粉、糖，仲有豉油啊，炒好噶啦。อันนี้ผัดไว้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ จากวันนั้นที่ทำโรตีนะคะ ก็มันเหลือก็จะมาทำแป้งทอดนะคะ จะมาทำแป้งทอด 嗰日食剩咗啊，個要嚟整呢啲再加呢個少少呢個火腿落去。 เราจะใส่แฮมเข้าไปนิดนึงนะคะ เราจะใส่แฮมเข้าไปนิดนึง 放少少火腿落去啊 เราจะใส่แฮมเข้าไปด้วยจ้ะ 我就會放少少火腿落去 ก็จะใส่แฮมไปนิดนึงนะคะ ตัดแฮมเป็นชิ้นเล็กๆ แฮมชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่นิดเดียวไม่ใส่เยอะจ้ะ ตัดแฮมเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไป 放啲火腿落去。
โอเคนะคะ จากนั้นเราคนทุกอย่างให้เข้ากัน เราผัดหมูกับกุ้ยช่ายแล้วก็ไชโป๊ผัดใส่พริกไทยน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะใส่เข้าไปก็โอเคแล้วนะทีนี้เราจะเอามาทอดจ้ะง่ายๆนะคะก็มาก้าวละมันใส่หล่อที่ไม่ริ้วแล้วว่าเช้าจุหยกและเหยาเหมยกันล่ะก็มาอยู่เลยจิ้นอะจิ้นแป้งละผัดก่อนก่อนที่จะผัดแล้วก็คนก่อนนะคะ首先煎之前咧要攪一攪佢啊。โอเคเลยเจ๋งละเรามาทอดกันเลยจ้าตั้งกระทะก่อนเปิดไฟ開火啲火冇太熱啊，冇太啊，冇太熱啊，น้ำมันไฟจะไม่ร้อนมากนะคะร้อนปานกลางนะคะไฟไม่ร้อนมากนะคะประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืชเข้าไปรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะเราจะใส่น้ำมันไม่เยอะจะฟอร์มโต้กะที่ยาวใส่กำโต้กะน้ำมันไม่เยอะนะคะน้ำมันประมาณนี้นะคะน้ำมันไม่เยอะ啲油冇咁多啊。煎之前咧攪一攪佢先，ก่อนจะทอดก็คนคนก่อนนะคะสูตรนี้ก็จะเป็นอาหารว่างหรือจะเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะนี่ก็จะยิวโจชานยาวตาขามชายาวตาอา咁樣嘅，放落去慢慢細火，細火煎，ค่อยๆทอดนะคะทอดจนเหลืองดีแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ煎到佢有啲金黃啦，反轉另外一邊，โอเค好靚好靚，สวยงามมากเลยจ้ากรอบนอกนุ่มในนะคะ ทอดให้เหลืองเลยจ้า 你中意可以落蝦米㗎，ถ้าชอบสามารถใส่กุ้งแห้งได้นะคะ ใส่กุ้งแห้งด้วยก็ได้จ้า จะได้หอมๆนะคะ สามารถเพิ่มกุ้งแห้งได้จ้ะ พลิกไปพลิกมานะคะ จนกว่าเหลืองสวยนะคะ โอเค ได้ที่แล้ว 搞掂啦，上碟。 เสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะ ง่ายๆนะคะ หอมมากเลยจ้า 好香啊，聞到。 มาจ้า 嚟啦，嚟睇啦，嚟睇啦 เรามาดูกันนะคะ ตัดเลยนะคะ ตัดเลยนะคะ อื้อหือ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยมากเลยจ้า 好香啊 大家 切出嚟啊先 ตัดเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ สวยงามมากเลยจ้า 好靚啊，好靚 นี่จ้ะ เรามาชิมดูนะคะ สวยงามมากเลยจ้า นี่จ้ะ อร่อย อร่อยมาก อร่อย 好好味啊，大家，好香。 กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก อร่อย หอม 好食啊！ กรอบนอกนะคะ ข้างในนี่นุ่มนะคะ แป้งข้างนอกนี่กรอบ ข้างในนุ่ม 側邊呢度就好脆嘅， 入邊就腍嘅吓，好食啊大家，希望大家試下啦。ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ลองดูนะคะ อร่อยมากเลยจ้า。